เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็วเบี้ย ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Ch2 นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะครับ อยู่เกมมาจองเวย์1นะครับ ในกลุ่มนี้กำลังบ่นอยู่เลยนะ ว่าช่วงนี้แม่งแข็งยัง ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แม่งโอ้โหบ่นกันหลายคนเลยว่าแข็งเหี้ยๆเลยนะครับวันนี้ก็มาลองหน่อยนะ แต่ลองในเวลา lucky time กันเลยเปิดกลุ่มให้ดูนะครับ แจ้งไว้ในช่วงบ่ายนะ The S Saji Channel นะครับ มีจองหนึ่งด้วยเล่นทันทีเลย มาด้วยทุน 1,000 นะครับ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กัน เล่นคนเดียวไม่มีทางรู้แน่นอนนะครับ อยู่กันเยอะเลยตอนนี้ 1,600 คนแล้วใกล้เลข 2,000 ก็มาทุกทีนะครับ แต่หลักๆจะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับ จากเดิม 6 รอบกลายเป็น 7 รอบแล้วตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มกันเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ 100%นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาทุน 1,000 กับเศษ 4 บาทจะเล่นแบบไหนวิธีไหนตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย เห็นว่าแข็งนะครับ <laughs> ช่วงนี้ ลองดูกันสักตั้งนะครับ ไปเบส10ก่อน4 บาท มา บางวันมันก็
东园一点红，
ธรรมดามาดี บางวันก็เทอร์โบมาดีนะ
五条。
ต้องลองปรับดูนะครับพวกมึง มา โดดมาที่ 30 ดู
东园一点红。
บอลชิปหายเลยในกลุ่มนะว่ามาจอง แข็งเหี้ยๆจะลองดูหน่อย ลายนี้ตัวแพงสี่เหลี่ยมช่องแรกว่าไงไม่หล่น60ใช้เทคนิคกระโดดเบ็ดนะครับหน้าสวยปรับทันทีมาไหมฟรีเกม แต่สุดท้ายไม่หล่นได้ลุ้นแล้วหนึ่ง นี่ตัวแพงตัวแดงนะครับวายหนึ่ง
东园一点红。
72ถึงคูณ3ไหม scatter เริ่มโล่แล้วนะ2ตัวแล้ว นี่โอ้โหลายนี้200ตกไหมตกแล้ว หล่นจนได้แต่รอบนอกยังไม่จบ รอบที่3หล่นมาเลย มาแต่ต้องลุ้นนะว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะ มาจองเริ่ม เล่นกันหลายคนแล้วนะครับ ช่วงนี้ฟรีเกมแม่งไม่ค่อยจ่ายมา12หมุน วอลไป1วอลไป2หมุนที่ 3มา
两条，前
จะถึงคูณ10ไหมวายโผล่อีก1
五条。
โผล่อีก1แล้วตัวแดง306คูณ10แล้ว ดอกนี้540 วายโพหนึ่ง มาอีกหนึ่ง306วาย2ยังไงโอ้โห1,026ดอกนี้คูณ10ซุยสี่เหลี่ยมโอ้โหขาดสี่เหลี่ยมแถวแรกโอ้ยไม่งั้นเละช็อตนี้คูณ10ด้วย1,458โอ้โหโคตรเสียดายเลยพวกมึง โอ้โหสี่เหลี่ยมแถวแรกถ้าตกนะหลายพันเลยดอกนี้6หมุน วายอีกหนึ่ง ยังไงเพื่อน วาย2มา288คูณ10แม่พอถึงคูณ6ปั๊บแม่งหยุดทันทีนะ <laughs> อีก5หมุน วายหนึ่ง โอ้โหสี่เหลี่ยมมาโผล่ช็อตนี้ ตัวแดงวายหนึ่ง มา2ขีดโอ้โหยังเบาอยู่306 บาท2หมุน เฮ้ยขอตัวแรงๆหน่อยเพื่อน เอ้า ลุ้นฟรีอุ้ย3แถวมึงต้องมาแล้วแหละ เฮ้ยอุ้ยเลยอีกแล้วแถวสุดท้าย มาปะ เฮ้ยโอ้โหเลยอีกแล้วมาไหม โอ้โหไม่หล่น จบที่ 2,856 โอ้โหคอมโบมาชุดเดียวเสียดายสี่เหลี่ยมด้วยนะโอ้โหถ้าหล่นเมื่อกี้ 3-4 พันมีแน่นอนนะครับพวกมึง โอ้โหตอนนี้กี่นาที4 นาทีครึ่งนะ ต้องไปต่อต้องไปต่อนะครับเพื่อนๆแต่กำไรมา 3,000 กว่าแล้ว โอ้ฟรีเกมวันนี้หล่นยังสวยเลย มาข้อธรรมดาก่อนจูน bet หน่อยนะครับเพื่อนๆเหมือนมันจ่ายมาแล้วก็ต้องจูนหน่อย โอ้ยไม่จ่ายเลยดูสิ ถ้าเราไปเคาะ bet 40 50นี่หล่นหวบเลยนะ อ่ะ2ขีดมา อ่ะลองดูเทอร์โบแดงวายหนึ่ง สี่เหลี่ยมยังไงลูกช่อง3ไม่หล่น โอ้ยพูดถึงก็ถอยได้เลยนะเนี่ยบวกมาแล้วนะครับ 3,000 มา bet 50ดู ได้ลุ้นแตกนอกสวยๆแล้วช็อตกูก็ถอยแล้วนะครับเพื่อน <laughs> ลองดูลองดู เพราะว่า free game แม่งมาไวไปนะ อู้สี่เหลี่ยมอีกแล้วแถว2เหลืองเพียบเลยโอ้โห ไว ไม่โผล่นะ อ่ะลองดู50โอ้ย เฮ้ย ยังไงเฮ้ยเริ่มเงียบแล้วโอ้โห scatter เมื่อกี้2ตัว โอ้ยไม่จ่ายเลย เฮ้ย เอ้าโอ้โหตัวบนนะ โอ้ยถ้าไม่หล่นนี้โอ้โห แม่งกดส้นตีนดูดิ
东园一点红。
ตัวบนแม่งไม่หล่นให้แต่สุดท้ายก็ไม่มา มันดูดไวเหมือนกันนะเนี่ยหายไป700แล้ว30 โอ้โหเริ่มเงียบแล้วเกม
五条，
ยังไงเพื่อน
东园一点红。
คูณ3ตอนนี้
二条，
ยังไง แตกนอกสักช็อตได้ไหมสวยๆ
五条，
45คูณ5ไม่ถึง60ดอกนี้ โอ้เกม เริ่มดูดแล้วตอนนี้พวกมึง ดูดิ โอ้ลายคำนวณไม่ออกเลย เอ้ย
五条，东园一点红。
5แต้ม
二条，
2ขีดยังไง มาสี่เหลี่ยม120สวยดอกนี้
五条，二条，
คูณ5ค้างได้ไหม ขาดตัวอะไรเนี่ยเรียกตัวอะไรไม่รู้นะตัวแพงเลยตัวนั้น โอ้ยลุ้นฟรีแล้วมาสักรอบได้ไหมเพื่อนจะไม่กวนเลย ไอสัตว์เอาลุ้นอีกไว้หนึ่ง
二条，
โอ้ยไม่มีวี่แววเลยว่าจะหล่น <laughs> โอ้ตอนนี้ลายคำนวณเริ่มแย่นะพวกมึง
五条，
5ขีด โอ้โหเหลืองเพียบเลยดูดิ หายไป900แล้วตอนนี้ จะ1,000แล้ว
8万。
ตัวแดงช่องสองว่าไง
五条，
ตัวแดงแล้วเพื่อน โอ้ยไม่มา โอ้ยไม่เกิน 3,000 นะ ลายคำนวณเริ่มแย่แล้วตอนนี้ มาลองเคาะอีกที เอาลุ้นฟรีเบ็ด10ก็เอาวะหล่นเถอะ หล่นหน่อยเถอะ ไม่หล่น
二条，
2ขีด โอ้ย มาป่ะ ดอกสุดท้าย พอไอสัตว์ โอ้โหหลังจากจ่ายมานะครับเข้าฟรีเกม
碰乜鬼嘢啊？
หลังจากนั้น
阻晒我啲靚。
ไม่จ่ายเลยนะครับดูดอย่างเดียวนี่เนี่ยหายไป1,000แล้วเหลือ 3,000 โอ้โห
省講我
ถ้ากูเล่นต่อเนี่ย
喺度，問你驚。
มีแววนะว่าจะหมดนะครับพวกมึง ตอนนี้เขาบวกมา 2,000 แล้วถอยได้ก็ถอยนะ จะถอยตั้งแต่ เข้าฟรีเกมนะครับจะถอยตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วก็ลองดูหน่อยนะครับเผื่อมันจ่ายมาอีกนะ ใครจะไปรู้นะครับไม่ลองไม่รู้ตอนนี้ กำไร 2,000 นะครับ
我等的花都谢了。
แทนที่กำไรจะ 3,000 นะครับพวกมึงโอ้โหเสียดายสี่เหลี่ยมมากช็อตนั้นถ้าคูณ10โอ้โหมีสิทธิ์ 4-5,000 นะครับพวกมึงช็อตนั้นเสียดายมากๆเลยอะ
好歹让我吃一个嘛。
ช่วงนี้แข่งจริงๆนะครับหลังจากเข้าฟรีจ่ายมาแล้วหลังจากนั้นก็ไม่จ่ายเลยลายคำนวณไม่มีเลยนะครับรอบนอกไม่มาเลยดูดอย่างเดียว อ่ะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
大家小心，我听牌了。